ครับ ก็วันนี้นะครับกรรมาธิการ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็
วันนี้ ผมสสเซียจำปาทองนะครับสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับสส
อยากจะสื่อสารกับ สื่อมวลชนเพื่อที่จะ
วรรณวิภาไม้สนสสจรัสคุ้มไข่น้ำและสส
ไปถึง พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน
ชน พี่น้อง
ที่จังหวัด
ผู้ใช้แรงงานที่มาร่วมสนับสนุนการยื่น
ภาคใต้นะครับ ด้วยสถานการณ์ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่
กฎหมาย คุ้มครองแรงงานนะครับ สามฉบับ
ประสบอุทกภัยนะครับกรรมาธิการเราซึ่ง
กฎหมายสามฉบับนี้นะครับเป็นกฎหมายที่เราเคยยื่นมาแล้วนะครับเมื่อ
ภารกิจโดยตรงก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะ
ตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ปัญหาอุทกภัยนะครับก็มีความห่วงใย
ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะจำได้ว่าเป็น
แต่ว่าช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงปิดสมัยประชุมนะครับ
พรบคุ้มครองแรงงานฉบับเดียวที่เราเรียกกันว่าพรบ
วันนี้เป็น
ทำงาน
วันแรกที่เปิดสมัยประชุม
พักผ่อนใช้ชีวิตนะครับ
เราก็เลยนำเรื่อง
แต่ว่าเมื่อเข้าสู่สภาในการที่
เอ่อติดตามแล้วก็
ในที่ประชุมสภาพิจารณาแล้วนะครับ ปรากฏว่า
ทราบ ว่าความคืบหน้าเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทกภัย
พรบคุ้มครองแรงงานของเรา ตัดตกไป เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่าน
นะครับ ก็ได้เชิญหน่วยงาน
ผู้ใช้แรงงานนะครับได้แสดงเจตจำนงต่อ
สามสี่หน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ
พวกเราสสพรรคประชาชนว่ากฎหมายฉบับ
เจ้าของพื้นที่นะครับ ก็คือสอบต.
ดังกล่าวนะครับเป็นกฎหมายที่
แล้วก็ กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
จะทำให้พี่น้อง แรงงานนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหากกฎหมาย
แล้วก็มี ทางสทนช.
ได้ประกาศ
นะครับ
บังคับใช้นะครับดังนั้นแล้ว
มีกรมอุตุ
พวกเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานประชาชนจึงนำกฎหมายฉบับนั้นมาปรับ
นะครับซึ่ง ก็ได้มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเรา เพราะว่าทราบมาว่า
แก้ไขเพิ่มเติมนะครับแยกกฎหมายออกเป็นสามฉบับนะครับ
ปัญหา อุทกภัย
จากการทำงานพักผ่อนใช้ชีวิตนะครับมาเป็น
ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ลดน้อย
ความมั่นคงในการทำงาน
เอ่อเบาบางลงแล้วนะครับ
แล้วก็ มีเวลาพักผ่อนพร้อมกับ
แต่ทราบมาว่าอีก
มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับสามฉบับ ประเด็นที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาในกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ก็
วันสองวันนี้นะครับ พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้เนี่ยก็จะเจอ
คือให้พี่น้องที่เป็น
เอ่อเรื่องของพายุอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่า
คนทำงานนะครับซึ่งเป็นผู้หญิง มีสิทธิ์ลา
เอ่อเราก็มีความห่วงใยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะ
หยุดในวันที่มีประจำเดือนนะครับ เดือนหนึ่งไม่เกินสามวันนะครับ
เอ่อ
นอกนั้นเป็นประเด็นที่เราได้
ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้
พูดคุยและก็นำเสนอมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น
เอ่อเตรียมเตรียมความพร้อมนะครับที่จะ
ลดชั่วโมงการทำงานนะครับให้เหลือไม่เกินสามชั่วโมงต่อสัปดาห์
แก้ไขปัญหานะครับ ที่กรรมาธิการเรา
เพิ่มวันหยุดพักผ่อนประจำปี
เน้น หลักๆอยู่ สองสาม
จากเดิมเป็นหกวันนะครับ
เรื่องครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเตือนภัย
ปรับพนักงานรายวันเป็นรายเดือนขยายความคุ้มครอง
เพราะเท่าที่ผ่านมานะครับ ฟังจาก พ
ครับลูกจ้างนะครับโดยเปลี่ยนคำนิยามให้ครอบคลุมลูกจ้างที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม
ี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย เรายัง บกพร่องในเรื่องนี้นะครับ ก็ย้ำหน่วยงานไปหลายๆหน่วยงานนะครับ
ครับพี่น้องไลน์แมนพี่น้องไรเดอร์
ว่า
เหล่านี้ก็ควรได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานซึ่งอยู่ในรายละเอียดของกฎหมายที่เรา
เรื่องของการเตือนภัยเนี่ยทำยังไงให้ ฉับไวแล้วทำยังไงให้ ครอบคลุม
ได้ยื่นมาก่อนหน้านี้แล้วก็เราแยกออกมาเป็นกฎหมายสามฉบับนี้นะครับนอกจากนี้แล้วยังมีเกี่ยวกับเรื่องการลา
ให้พี่น้องประชาชน ได้รู้ รู้ รู้เรื่องรู้ปัญหาเนี่ย ให้อย่างครบถ้วนนะครับ
ไปดูแลคนที่ใกล้ชิดนะครับที่ไม่สบายด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ ศูนย์อพยพหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่พี่น้องแรงงานได้นำเสนอเราตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่นะครับแล้วก็มาเป็น
ที่ผ่านมา เราดูจากสภาพแล้วเนี่ย
ก้าวไกลแล้วก็ท้ายเรามาเป็นพรรคประชาชนเราก็
เรามองว่ามันยังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควรนะครับ
ยังได้รับเรื่องเหล่านี้จากพี่น้องแรงงานเพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องแรงงานให้ความสำคัญและก็แสดงเจตจำนงว่าถ้าเกิดว่าในเนื้อหาสาระที่
เราก็กรรมาธิการเราก็ได้ แจ้งไป หน่วยงานในพื้นที่ว่า ควรที่จะ
พี่น้องแรงงานได้นำเสนอและก็
สร้างศูนย์อพยพหรือว่า
เราได้จัดทำเป็นกฎหมายผ่านออกมาบังคับใช้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องแรงงานและพี่น้องแรงงานก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญที่หลายภาคส่วนกำลังพูดถึงกันนะครับก็คือเรื่องการปรับค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งณขณะนี้การปรับค่าจ้างขั้นต่ำที่รัฐบาลประกาศว่าจะมีการปรับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศก็ยังไม่มีความชัดเจนนะพรบคุ้มครองแรงงานฉบับของเราเนี่ยจะมีรายละเอียดการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอัตโนมัติตามการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับจะไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในลักษณะที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันนะครับซึ่งยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าหนึ่งมกราคมนะครับรัฐบาลจะประกาศปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำได้หรือไม่นะครับนี่คือสิ่ง ที่เป็นสาระสำคัญของกฎหมายสามฉบับวันนี้เรา จึงนำกฎหมายสามฉบับที่เป็น เนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องแรงงานยื่นต่อสภาเพื่อนำไปสู่การพิจารณาและขอมาเป็นกฎหมายบังคับใช้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานต่อไปนะครับแล้วก็มีพี่น้องแรงงานซึ่งเดินทางมา ให้การสนับสนุนและก็แสดงเจตจำนงว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นความต้องการของพวกเขาจริงๆนะครับก็อยากจะให้พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นณเวทีแห่งนี้ด้วยครับเชิญครับ
กันนะคะก็วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของผู้ใช้แรงงานนะคะ อยากจะส่งเสียงนะคะถึงสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนทุกพรรคการเมืองนะคะว่าเราต้องการให้กฎหมายแรงงานเนี่ยเข้าสู่สภาให้ผ่านวาระหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไปเกิดการถกเถียงกันเพราะว่ามีหลายประเด็นที่เราคิดว่าในสังคมนี้อาจจะถกเถียงเพราะว่ากฎหมายของพรรคประชาชนที่นำเสนอเนี่ยเราเห็นถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการจ้างงานเนาะมันพูดถึงสถานการณ์ที่มันการจ้างงานจากกฎหมายอันเดิมกับที่เราเสนอเข้าไปใหม่ในการจ้างงานรูปแบบการจ้างงานมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะเราก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเราอยากจะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมืองนะคะรับรองกฎหมายทั้งสามฉบับแล้วให้มีการตั้งกรรมาธิการในการที่จะไปถกเถียงถึงเนื้อหาสาระแล้วก็ให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาพูดคุยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้ประกอบการหรือว่าฝั่งลูกจ้างหรือว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐที่จะมาดูแลเรื่องกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะนี่เราคิดว่าเราไม่อยากให้ถูกปัดตกอีกนะคะเพราะคิดว่าเราพวกเราเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เนาะแล้วก็พวกเราเป็นคนที่สร้างเศรษฐกิจประเทศนี้ด้วย ถ้าเศรษฐกิจไม่มีแรงงานนะคะหรือว่านายจ้างไม่มีแรงงานเนี่ยเศรษฐกิจประเทศมันเดินไปไม่ได้เราก็อยากจะ ขอให้กฎหมายนะคะไม่งั้นเนี่ยหลายๆพรรคนะที่เราเรารู้สึกผิดหวังนะคะคราวที่แล้วนะเมื่อช่วงมีนาที่ผ่านมาที่กฎหมายเราเข้าไปแล้วก็ ทำให้ปัดตกกฎหมายเราไม่รับแม้แต่หลักการเนี่ยซึ่งมันเป็นพูดถึงเรื่องของคนคนเล็กคนน้อยหรือว่าคนที่เขาทำสร้างเศรษฐกิจประเทศแต่ว่าสสไม่ฟังเลยอ่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกลับปัดตกเราคิดว่าปัญหาแรงงานไม่ถูกเอาไม่ควรจะ นำประเด็นเรื่องทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทุกพรรคเนี่ยทุกพรรคเนี่ยมีแรงงานอยู่แล้วที่เป็นฐานเสียงของทุกพรรคเราคิดว่าถ้าผ่านกฎหมายฉบับนี้เข้าไปเกิดการถกเถียงมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาแห่งนี้เห็นประเด็นปัญหาของแรงงานเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็อยากจะฝากไว้มันสำคัญมากเลยนะสำหรับพวกเราที่พวกเรามาจากหลากหลายจังหวัดนะคะวันนี้สมุทรปราการอยุธยาสระบุรีนะคะฉะเชิงเทราปราจีนแล้วก็ปทุมธานีเรามาหลากหลายจังหวัดมากแล้วก็ในกรุงเทพเราก็มีมาด้วยเพื่อเราอยากจะเห็นว่า เราอยากจะมีพื้นที่ของผู้ใช้แรงงานที่จะพูดเรื่องกฎหมายต้องมองอย่างนี้ว่ากฎหมายสี่หนึ่งนะแม้จะว่าถูกปรับแก้มาเนี่ยแต่ว่ามันไม่สอดคล้องแล้วมันจะมีหลายกฎหมายที่มันมันมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้สสนะคะทุกพรรคนะไม่อยากให้ประชาชนได้ออกมาบ่นด่าท่านอีกนะว่าเออเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของพวกเราทำไมไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยทำไมเรื่องอื่นไม่สำคัญอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากไว้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับที่นำเสนอประเด็นเจตจำนงนะครับในการร่วมสนับสนุนพรบคุ้มครองแรงงาน ทั้งสามฉบับนี้นะครับก็วันนี้ท่านเลขาสภานะครับติดภารกิจนะครับมอบหมายให้ตัวแทนมานะครับก็อยากให้ตัวแทนของท่านเลขาได้แถลง ต่อเวทีแห่งนี้นะครับในการดำเนินการ ขั้นตามขั้นตอนของกฎหมายสามฉบับนี้ครับ
ค่ะพอดีได้รับมอบหมายจากท่านเลขาให้มารับตัวร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานจากท่านเซียสามฉบับนะคะ นี้ในส่วนของกระบวนการขั้นตอนเนี่ยทางสภาเนี่ยก็จะรับไป รับเรื่องสำนักงานก็จะรับเรื่องนี้ไปแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ ตัวร่าง เพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับและส่วนของกระบวนการพิจารณาขั้นตอนเนี่ยกรณีว่าถ้าได้รับการบรรจุระเบียบวาระแล้วเนี่ยขั้นตอนการพิจารณาหรือว่าผลของกฎหมายเนี่ยยังไงก็อยู่ที่ที่ประชุมของสภานะคะเป็นผู้ตัดสินใจในตัวของการที่จะมีกฎหมายตัวนี้นะคะ
ครับขอบคุณ ผู้แทนท่านเลขานะครับก็พี่น้องสื่อมวลชน